สวัสดีค่ะ นี่คือ React Re-run EP ที่ สี่สิบสาม เอทีซ นั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่ เอทีซ ของเรานะคะจะ comeback นะคะ ก็คืออาได้มีการให้โหวตเพลง title ของอัลบั้มนะคะ ซึ่งมีอยู่ สอง เพลง นั่นคือเพลง Inception แล้วก็เพลง Thanxx นะคะ ซึ่งเราก็โหวตมาแล้ว เพลงที่เราโหวตก็คือเพลง Thanxx นะคะ แต่ที่ทุกคนรู้ก็คือเพลงที่ชนะก็คือเพลง Inception นะคะ ซึ่งเพลง Inception ก็ได้ไปเป็นเพลง title ของอัลบั้มแล้วนะคะ ล่าสุด เอทีซ ของเราก็ได้มี เอ็ม วี ของเพลงร้องนะคะ ก็คือเพลง Thanxx นะคะ ออกมาแล้ว วันนี้เราจะทำ Reaction เอ็ม วี เพลง Thanxx ของ เอทีซ กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เออเป็นยุนโฮนะคะ เนี่ยเราชอบแบบดนตรีเพลงเนี้ย เราชอบเพลงแต่งอ่ะ ซันแล้วแฟชั่นก็ดีด้วยนะ ชุดนักเรียนอะไรอย่างงี้ ปิ้วจงเอายิ้มแบบนี้คืออะไร นี่มันต้องเพลงแบบนี้อะเพลงสไตล์เอทีดอะโอ้เพลงเก๋เฮ้ยแบบสไตล์ของอูยองแบบว่าเท่มาก เอ้ยน้องโจงนะจ๊ะเฮ้ยชอบแฟชั่นของของเพลงนี้อะโอ้ยเท่อะเพลงเนี้ยดูแบบลงทุนมากเลยนะ เอ็ม วี เนี้ยเจียวเจียวเจียวเจ้าโอ้ยอันนี้้ โอ้ย เอ็ม วี นี้เท่มากเลยอะ Transformer เหรอ ลงทุนมากเลยอะ เอ็ม วี เนี้ยแบบดูอลังการเนาะ เฮ้ยชอบกางเกงแบบนี้อะ โอ้ยอซัง จบด้วยยอซังนะคะ Thanks โจรสลัดเหรอ เป็นสลัดอากาศหรือเปล่า จบแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลง Thanxx ของ เอที นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของเพลงนี้กัน ของเพลงนี้ก็เหมือนแบบแซะเหมือนว่าพวกแอนตี้หรือพวกที่ชอบมาว่า เอที นะคะ ก็คือเหมือนเอาคำพูดเหล่านั้นอะที่แบบ เอที เคยโดนแซะมานะเออมาทำเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะคะ ก็คำพูดก็อย่างเช่นว่าเออเดี๋ยว เอที ก็จะต้องแบบเสียใจนะที่ทำแบบนี้ เดี๋ยวพอโตขึ้นอีกหน่อยพวกคุณก็จะเข้าใจเอง ก็คือหนุ่มๆ เอทีน่ะรู้สึกแบบ คือได้ยินคำนี้มาตลอดก็รู้สึกแบบว่าเบื่อคำพวกนี้เต็มทนและแบบนี้มันโคตรน่าเบื่อเลยนะ แล้วก็จะมีคำพูดที่แบบอีกแบบนึงเนาะคือแบบ แบบพวกนายอะอยากทำแบบนี้หรอ พอโตขึ้นแล้วอยากจะเป็นยังไงอยากจะเป็นอะไรอย่างเนี้ยก็คือหนุ่มก็จะบอกว่าเออก็ไม่รู้สินะก็นี่มันเป็นแค่แบบช่วงเริ่มต้นที่เข้าสู่วัยรุ่นของพวกเราเอง ก็ปล่อยให้พวกเราอะได้ใช้ชีวิตต่อไปอีกสักหน่อยเถอะก็คงจะได้รู้กันเองแหละนี่เนาะคำพูดต่างๆ ที่พวกแอนตี้ที่พวกแบบชอบมาว่าชอบมาแซะอย่างเงี้ยนะคะมาพูดก็คือแบบหนุ่มๆเขาก็ไม่สนใจหรอกนะก็คือแบบคุณมาพูดแบบเนี้ยมันก็ทำให้ชีวิตของผมอะดูสนุกขึ้นเดี๋ยวพวกคุณคอยดูเลยเดี๋ยวผมจะแสดงความสามารถของผมให้ดูนะแล้วก็พวกคุณอะก็ไม่ต้องแบบมาพูดไม่ต้องมาว่านะหยุดพูดได้แล้วอย่างเงี้ยนะคอยปรบมือให้ผมดีกว่าอย่างนี้นะคะก็คือพวกคุณอะ คอยแต่บอกผมว่าแบบให้ยอมแพ้ไปเถอะทำไมแบบเตือนแล้วก็ไม่ฟังกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแล้วยังไงอะทำไมต้องมายุ่งเรื่องของพวกผมด้วยอะทำไมต้องมายุ่งเรื่องของ เอที ด้วยก็แบบไปยุ่งแต่เรื่องของตัวเองเถอะดูแต่เรื่องของตัวเองเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมายุ่งกับพวกเขาหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือแบบคำพูดต่างๆเนาะอย่างเช่นพวกแบบ อะไรที่ฉันพูดไปมันถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าพวกแอนตี้หรือว่าพวกที่ชอบมาว่าเนี่ยก็คือแบบเหมือนแบบ ผ่านแบบนี้มาก่อนนะ ฉันทำอะไรฉันบอกอะไรก็คือมันคือสิ่งที่ถูกต้องพวกคุณควรจะทำตามที่ฉันบอกนะ แล้ว เอทีซก็จะบอกว่าอ๋อเหรอมันเป็นแบบนี้เหรอ ก็เข้าใจแล้วแหละก็ขอบคุณนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าเราแบบสามารถใช้ชีวิตของเราเองได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาแบบ คอยแนะนำอะไรหรอกก็คือขอบคุณมากอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบว่า ถึงพวกคุณจะพูดมาแบบนี้คอยแบบว่าคอยว่าคอยแซะคอยแบบ ด่าอะไร เอทีซ อย่างเงี้ยนะแต่ก็แต่ก็คือ เอทีซ อะก็ยังคงสบายดีนะก็คือยังคงเป็นแบบ ที่ เอทีซ เป็นยังเป็นตัวตนของตัวเองอยู่นะคะก็ไม่ต้องมาทำอะไรแบบเพื่อพวกผมหรอกนะก็คือปล่อยให้ผมอะ ไปตามทางของพวกผมเถอะให้ทำตามสิ่งที่พวกผมต้องการเถอะอย่างนี้นะแล้วก็จะยังคง เอทีซ ก็จะยังคงเป็นไอดอลเป็น เป็นนักร้องที่ยังคงร้องเพลงแล้วก็ยังเต้นให้พวกเรา เอทีนีนะคะได้ดูต่อไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่สนใจคำพูดคำด่าคำแซะของพวกแอนตี้นะคะที่จะมาต่อต้านอย่างนี้นะคะเออเพลงก็เหมือนแบบแซะว่าพวกแอนตี้อย่างนี้เนาะแบบว่าไม่ต้องมาสนใจหรอกไม่ต้องมาแบบคอยว่าพวกผมหรอกยังไงพวกผมก็ไม่ยอมแพ้พวกผมก็ยังจะใช้ความสามารถของพวกผมเนี่ยในการร้องในการเต้นในการเป็นไอดอลเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าอย่างนี้นะคะเออเป็นเพลงที่แบบแซะๆพวกแอนตี้นะก็เนื้อเพลงแล้วก็แบบดนตรี จังหวะทำนองอย่างนี้นะมันก็เหมือนเป็นสไตล์ เอทีซ เลยอะเป็นเพลงที่แบบเหมาะกับ เอทีซ เป็นเพลงสไตล์ เอทีซ เออเราชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงที่เป็นเพลง title อีกนะเออเพลงนี้แบบเป็นสไตล์ เอทีซ เลยอะบ่งบอกความเป็นตัวตนของ เอทีซ เลยนะคะก็ส่วนสำหรับ เอ็ม วี เอ็ม วี ก็คืออลังการมาก เอ็ม วี แบบว่ามีแบบเป็นธงอย่างนี้ใช่ไหมคือแบบ เอ็ม วี ของ เอทีซ เลยอะที่แบบมีเป็นธงอย่างนี้นะแล้วก็มีแบบว่าเต้นอยู่ตามสถานที่ต่างๆเหมือนเป็นแบบ เป็นกองกำลังเป็นค่ายเป็นซุ้มอะไรที่แบบมันใหญ่ๆเป็นค่ายกองกำลังร่วมกองกำลังเนี่ยเตรียมจะสู้อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังเป็นเหมือน Transformer น่ะเออเป็นรถหรือเป็นเรืออะไรสักอย่างเออเออเออเป็นเรือเพราะว่าตอนสุดท้ายมันจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นโจรสลัดสลัดอากาศหรือเปล่าเนอะซึ่งก็เป็นแบบเป็นสัญลักษณ์ของ เอทีซ นะเพราะว่า เอทีซ ก็เป็นเป็นโจรสลัดอย่างนี้นะคะเออ เอ็ม วี มีความเท่มีความอลังการดูออกเลยว่าแบบอยากจะโปรโมทเพลงนี้นะเพราะว่าแบบทำ เอ็ม วี มาดีมากอย่างนี้นะคะก็ในส่วนของ member นะคะพี่ฮงจุงพี่ฮงจุงก็คือแบบผมแบบทรงเนี้ยดีมากเลยอ่ะ ท่อนที่แบบช่วงที่แบบใส่หมวกอะใส่หมวกแล้วก็นั่งอยู่ในห้องเรียนใส่ชุดนักเรียนเท่มากเลยนะคะพี่ฮงจุงแรปเท่แรปดุนะคะพี่ซองฮวาพี่ซองฮวาหล่อมากนะคะ ซานซานก็คือทั้งหล่อทั้งเซ็กซี่เนาะยอซังยอซังก็คือแบบหวานไปเลยอะก็คือแบบทุกคนพอแบบเต้นเต้นเท่ๆดุๆใช่ไหมพอตอนจบมันจบด้วยยอซังก็คือแบบหวานไปเลยอะแบบฉีกไปเลยอย่างนี้นะคะอูยองอูยองก็คือแบบเราชอบแฟชั่นของอูยองในเพลงนี้มากเลยนะที่แบบโดยที่มีผ้าคาดผ้าคาดหน้าผากอะเท่มากเซ็กซี่มากนะอูยองนะยุนโฮยุนโฮก็คือเปิดมาด้วยยุนโฮนะคะยุนโฮหล่อมากเท่มากนะคะมินกีมินกีก็คือแรปเท่แรปดุมากนะคะส่วนคนสุดท้ายน้องโจงจงโฮของเรานั่นเองนะคะ น้องโจงเราแอบขัดใจทรงผมอะเราไม่ค่อยชอบในทรงผมนี้แล้วก็เป็นสีแดงๆสีดำๆเราไม่ค่อยชอบเลยแต่ว่าก็ด้วยความที่เป็นเมนเราก็เลยต้องแบบทำใจยอมรับนะคะก็ต้องแต่ว่าน้องโจงของเราก็คือแบบน่ารักนะหล่อน่ารักแล้วก็แบบตัวเล็กปุ๊กปิ๊กนะร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ reaction เอ็ม วี เพลง Thanxx ของหนุ่มๆ เอทีซ นะคะทุกคนอย่าลืมไปช่วยกันดู เอ็ม วี เพลงนี้ให้หน่อยนะคะไปช่วยกันปั่นวิวให้ด้วยเนอะวันนี้เราทำ reaction จบไปแล้วขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย